สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง ด็อกเตอร์สโตน และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาพูดถึงกลุ่มอาณานิคมอเมริกา ซึ่งเป็นกลุ่มคู่ปรับกับอาณาจักรวิทยาศาสตร์ของพวกเซนคูแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีเทคโนโลยีด้านการทหารที่แข็งแกร่งที่สุดภายในเรื่องนะครับดังนั้นคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสมาชิกทั้งหมดที่อยู่ในอาณานิคมอเมริกา พวกเขามีเทคโนโลยีอะไรบ้าง พวกเขาต้องการจะสร้างโลกแบบไหนทำไมพวกเขาถึงมองอาณาจักรวิทยาศาสตร์ของพวกเซนคูเป็นศัตรู แล้วก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีการสปอยเปิดเผยข้อมูลของมังงะ Doctor Stone นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากถูกสปอยก็ผ่านคลิปนี้ไปก่อนนะครับอาณานิคมอเมริกาใน Doctor Stone เนี่ยเป็นกลุ่มสำคัญนะครับผมที่ถูกเปิดตัวในภาค New America City ซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มชาวอเมริกันนะครับทางฝั่งพวกเซนคูจะเป็นตัวแทนของพวกคนญี่ปุ่นใช่ไหมส่วนพวกอาณาคมอเมริกันเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับเป็นตัวแทนของชาวอเมริกันโดยถูกก่อตั้งและนำทีมโดยดรเซโนนักวิทยาศาสตร์สุดอัจฉริยะจากอเมริกาอาณานิคมอเมริกาเป็นกลุ่มที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเพราะว่าดรเซโนที่เป็นคนก่อตั้งเนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ของนาซาและก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของเซนคูด้วยเซนคูในตอนเด็กเนี่ยเขาจะชอบโทรไปนาซาหรือเขียนจดหมายอะไรแบบนี้ไปปรึกษาเรื่องทำยังไงจะส่งจรวดไปอวกาศเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้ดรเซโนเนี่ยแหละครับเป็นคนให้คำปรึกษากับเซนคูในตอนเด็กก่อนที่โลกจะกลายเป็นหินมันมีสัญญาณเตือนสำคัญก็คือนกนางแอ่นเนี่ยมันกลายเป็นหินก่อนแล้วดรเซโนเนี่ยก็กำลังทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ได้รับข้อมูลสำคัญจากเด็กคนหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นซึ่งเด็กคนนั้นก็คือเซนคูที่มีการโพสต์เรื่องนี้ลงอินเทอร์เน็ตทำให้ดรเซโนเนี่ยรู้ข้อมูลคร่าวๆของไอ้สิ่งนี้นะครับว่านกที่มันกลายเป็นหินมันไม่ได้ตายแต่ว่ามันเหมือนเป็นการจำศีลถ้าเกิดว่าคงสติสัมปชัญญะเอาไว้ก็จะสามารถหลุดออกมาได้ในสักวันในวันนั้นเนี่ยครับได้มีงานนิทรรศการของนาซานะครับที่รวมตัวนักวิทยาศาสตร์เก่งๆแล้วก็พวกทหารอะไรแบบเนี้ยมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันซึ่งดรเซโนก็ได้มาเจอกับสแตนลีย์นะครับที่เป็นทหารซึ่งพวกเขาเนี่ยรู้จักกันมาก่อนแล้วเซโนก็เริ่มอธิบายการค้นพบในครั้งนี้นะครับว่ามันน่ากลัวยังไงและในตอนนั้นลำแสงกลายเป็นหินก็ปรากฏขึ้นนะครับก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นหินไปดรเซโนก็ได้ฝากข้อความสำคัญไว้กับทีมของเขาทุกคนนะครับว่าจงคงสติสัมปชัญญะของตัวเองเอาไว้เพราะนี่คือทางเดียวที่จะหลุดออกจากการกลายเป็นหินดรเซโนสามารถคงสติของตัวเองและหลุดออกมาจากการกลายเป็นหินวันเดียวกันกับเซนคูซึ่งพวกเขาเนี่ยเลือกช่วงฤดูกาลที่สามารถเก็บเกี่ยวข้าวโพดเพราะว่าข้าวโพดเป็นสิ่งสำคัญในการนำมาประกอบอาหารแล้วก็ทำปศุสัตว์ถ้าเกิดว่าคืนชีพมาในฤดูกาลอื่นเนี่ยก็อาจจะไม่รอดก็ได้เพราะว่าไม่มีอาหารกินในวันที่ สี่ เมษายนคริสต์ศักราชที่ ห้าพัน เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ชาวอเมริกันที่คงสติสัมปชัญญะและสามารถหลุดออกมาจากการกลายเป็นหินตามที่ด็อกเตอร์เซโนบอก พวกเขาเนี่ยก็ได้มารวมตัวกันนะครับ แล้วก็สร้างฐานของเขาที่บริเวณซานฟรานซิสโก ซึ่งระบบการปกครองเนี่ยก็จะปกครองตามระดับชั้นทางการทหารแล้วก็วิทยาศาสตร์ ด็อกเตอร์เซโนจะเป็นคนนำอาณานิคมอเมริกาแห่งนี้ แล้วก็ดูแลเรื่องวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับ ส่วนคนที่ดูแลหน่วยทหารก็จะถูกนำโดยสแตนลีย์ สไนเดอร์ ซึ่งฐานทัพของอาณานิคมอเมริกาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทุ่งข้าวโพด ห้องแลบโรงงานวิทยาศาสตร์ของเซโน โรงเลี้ยงวัวทำปศุสัตว์ แล้วก็ห้องใต้ดินที่มีทางออกสู่ทะเล โดยมีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ถึงศตวรรษที่ สิบเก้า อาณานิคมอเมริกามีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มากกว่าอาณาจักรวิทยาศาสตร์ของพวกเซนคูพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะด้านยุทโธปกรณ์หรือว่าด้านการรบอาวุธต่างๆเนี่ยคือล้ำสมัยกว่ามากๆ อาณานิคมอเมริกาได้พัฒนาปืนกลแล้วก็อาวุธปืนอื่นๆ ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยมีข้อได้เปรียบในการสู้รบเป็นอย่างมากกับอาณาจักรวิทยาศาสตร์นะครับ พวกเขาสามารถผลิตกระสุนปืนจำนวนมากได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ ซึ่งเป็นความสามารถที่อาณาจักรวิทยาศาสตร์ของพวกเซนคูเนี่ยไม่สามารถทำได้ในขณะนั้น เนื่องจากอาณานิคมอเมริกานะครับมีการสร้างเหมือนเป็น Harbor Box นะครับผม ซึ่งมันเป็นโรงงานในการทำแอมโมเนียทำให้พวกเขาสามารถผลิตดินปืนแล้วก็กระสุนได้อย่างไม่จำกัด และสาเหตุที่สามารถสร้างโรงงาน Harbor Box ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าอาณานิคมอเมริกามีแหวนแพลตินัมซึ่งเป็นแหวนของสมาชิกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าคาร์ลอสที่จะมอบให้กับลูน่าก่อนที่โลกจะกลายเป็นหิน ซึ่งแพลตินัมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหมือนแร่สำคัญนะครับในการใช้สร้างโรงงาน Harbox และอาณานิคมอเมริกาก็ยังมีเรือดำน้ำนะครับซึ่งได้นำไปใช้โจมตีเรือเพอร์ซิอุสของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ สิ่งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงวิศวกรรมเครื่องยนต์ขั้นสูงของทางอาณานิคมอเมริกา และนอกจากเรือดำน้ำแล้วพวกเขายังสามารถสร้างเครื่องบินได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นการข่มขวัญนะครับว่าตอนนี้อาณานิคมอเมริกาเนี่ยสามารถฟื้นฟูเทคโนโลยีการบินขึ้นมาได้ในโลกยุคหิน แล้วก็เป็นเครื่องบินรบที่สามารถโจมตีได้ด้วยนะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงความสามารถในการฟื้นฟูการต่อสู้ทางอากาศ แล้วนอกจากนี้ยังมีระบบการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมนะครับ เขาสามารถดักจับแล้วก็ควบคุมความถี่ของคลื่นวิทยุ อย่างที่เราเห็นตอนที่เซโนเนี่ยค้นหาช่องทางการสื่อสารกับอาณาจักรวิทยาศาสตร์ของพวกเซนคู ซึ่งเรียกได้ว่าโครงสร้างพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์แทบทุกด้านเลยของทางอาณานิคมอเมริกาเหนือกว่าทางอาณาจักรวิทยาศาสตร์ของพวกเซนคูเป็นอย่างมาก เป้าหมายของอาณานิคมอเมริกาภายใต้การนำของด็อกเตอร์เซโนนะครับก็คือการสร้างระเบียบโลกใหม่ที่มีวิทยาศาสตร์และกำลังทหารเป็นแกนนำ โดยด็อกเตอร์เซโนเนี่ยมีเป้าหมายในการสร้างสังคมแบบเทคโนแครตนะครับซึ่งเป็นรูปแบบการปกครองในการบริหารประเทศเนี่ยจะไปตกอยู่ในมือของผู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนั้นๆเท่านั้นนะครับดังนั้นด็อกเตอร์เซโน จึงอยากจะฟื้นคืนชีพคนที่มีความจำเป็นในด้านเฉพาะต่างๆเท่านั้นนะครับไม่ได้มีความต้องการจะฟื้นคืนชีพคนทุกคนให้กลับมาแบบอาณาจักรวิทยาศาสตร์ของพวกเซนคูซึ่งทำให้อาณานิคมอเมริกากับอาณาจักรวิทยาศาสตร์มีอุดมการณ์ที่แตกต่างกันจึงทำให้กลายเป็นศัตรูแต่ถึงแม้ว่าอาณานิคมอเมริกาจะมีโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ที่มันล้ำก้าวหน้ากว่าอาณาจักรวิทยาศาสตร์แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยยังตามหลังนั่นก็คือน้ำยาฟื้นคืนชีพคนจากการกลายเป็นหินนั่นเองเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ก่อนที่โลกการกลายเป็นหินเนี่ยไม่มีสิ่งนี้นะครับจึงทำให้พวกเขาเดินตามหลังอาณาจักรวิทยาศาสตร์ของพวกเซนคูเพราะว่าเซนคูสามารถคิดค้นน้ำยาที่ช่วยทำให้คนกลายเป็นหินกลับมาได้ส่วนดอกเตอร์เซโนเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าคนที่กลายเป็นหินน่ะจะกลับมาได้ก็ต่อเมื่อต้องคงสภาพจิตใจของตัวเองก็คือไม่หลับตลอดเวลาที่อยู่ในร่างกายเป็นหินแล้วจากนั้นก็ใช้กรดไนตริกไปราดนะครับมันก็จะกระเทาะเปลือกออกมาแต่ทว่าน้ำยาฟื้นคืนชีพของเซนคูมันสามารถทำได้มากกว่านั้นก็คือแม้แต่คนที่หลับไหลไปแล้วกลายเป็นหินน้ำยาคืนสภาพการกลายเป็นหินของเซนคูเนี่ยสามารถปลุกคืนชีพคนเหล่านี้ขึ้นมาได้จึงเป็นสิ่งที่ด็อกเตอร์เซโนต้องการเป็นอย่างมากนะครับตอนแรกที่เจรจากับทางอาณาจักรวิทยาศาสตร์ว่าเออเนี่ยมาร่วมมือกันมอบองค์ความรู้นี้ให้กับเขาพวกเซนคูก็ปฏิเสธไปนะครับดังนั้นก็เลยเกิดการใช้กำลังนั่นเองเพราะว่าอาณานิคมอเมริกาเนี่ยมีอำนาจทางการทหารที่เหนือกว่าก็เลยเกิดการต่อสู้เพื่อแย่งชิงสูตรน้ำยาฟื้นคืนชีพนั่นเองต่อมาเราก็มาดูสมาชิกตัวหลักในอาณานิคมอเมริกากันนะครับว่ามีใครกันบ้างซึ่งสมาชิกเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าทางอาณานิคมอเมริกาไม่ได้มีเทคโนโลยีหรือว่าน้ำยาฟื้นคืนชีพคนแรกก็คือดรเซโนนะครับเป็นผู้นำของอาณานิคมอเมริกาเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะเขาเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอาณานิคมอเมริกาและเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ก็คือเป็นผู้ที่มี charisma ของคนที่เป็นผู้นำต่อมาก็คือสแตนลีย์สไนเดอร์นะครับเป็นรองหัวหน้าของอาณานิคมอเมริกาซึ่งดูแลหน่วยทหารเป็นหลักก่อนที่โลกจะกลายเป็นหินเขาก็เป็นทหารยศใหญ่นะครับเป็นมือปืนฝีมือดีเก่งด้านการต่อสู้การใช้ยุทโธปกรณ์ในการรบและเขาเนี่ยมีความภักดีต่อด็อกเตอร์เซโนเป็นอย่างมากแล้วคนต่อมาครับบอดี้ดัสลีย์ซึ่งเป็นช่างเครื่องแล้วก็ช่างเทคนิคที่มีความเชี่ยวชาญสูงเขารับผิดชอบงานสร้างทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้างเรือดำน้ำสร้างเครื่องบินเครื่องจักรกลต่างๆสำหรับการทำโรงงานแล้วคนต่อมาครับลูน่าไลท์ซึ่งเธอเนี่ยเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ทำหน้าที่เป็นสายลับให้กับอาณานิคมอเมริกาในตอนแรกนะครับถูกส่งไปแทรกซึมในเรือเพอร์ซิอุสของพวกอาณาจักรวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะหาตัวหัวหน้าทีมวิทยาศาสตร์ของทางฝั่งอาณาจักรวิทยาศาสตร์เพราะว่าในตอนนั้นทางฝั่งอาณาจักรวิทยาศาสตร์เนี่ยโกหกนะครับว่าหัวหน้าทีมเนี่ยมันคือไทจูดังนั้นอาณานิคมอเมริกาเนี่ยต้องการจะระบุหัวหน้าทีมวิทยาศาสตร์ของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ว่าเป็นใครกันแน่เพื่อที่จะสังหารถูกเพราะว่าถ้าเกิดสามารถสังหารหัวหน้าทีมวิทยาศาสตร์ของฝั่งศัตรูได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการชนะคนต่อมาครับชาร์ลอตโบนี่เป็นนักบินแล้วก็รองผู้บังคับบัญชาในทีมทหารแล้วคนต่อมาครับมายาบิ๊กเป็นอดีตแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ดังนั้นจึงได้เข้าไปอยู่ในทีมทหารนะครับเป็นทั้งการ์ดแล้วก็เป็นทั้งนักสู้ แล้วคนต่อมาครับคาร์ลอสซึ่งคาร์ลอสเนี่ยอดีตเป็นคนขับรถของพ่อลูน่า คาร์ลอสเป็นสมาชิกพลเรือนที่สนับสนุนอาณานิคมอเมริกานะครับก็ไม่ได้เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญอะไรเป็นพิเศษ แต่คือสามารถคงสติสัมปชัญญะของตัวเองเอาไว้ได้ ก็เลยสามารถหลุดออกมาจากการกลายเป็นหิน แล้วประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือเขามีแหวนแพลตินัมนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมทำให้อาณานิคมอเมริกาเนี่ยมีเทคโนโลยีล้ำสมัยกว่าทางฝั่งอาณาจักรวิทยาศาสตร์ แล้วคนต่อมาครับคือแม็กอดัมซึ่งเป็นพลเรือนอีกหนึ่งคนนะครับที่ทำหน้าที่เป็นยามให้กับลูน่าในระหว่างการทำภารกิจแทรกซึม ซึ่งนี่ก็คือสมาชิกหลักในอาณานิคมอเมริกาในช่วงก่อตั้งนะครับก็มีไม่เยอะแต่ว่าสามารถพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองเนี่ยจนก้าวล้ำสามารถสร้างเรือดำน้ำเครื่องบินอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่เหนือกว่าทางอาณาจักรวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลของอาณานิคมอเมริกาก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ